ไอเทมลับฉบับโปรวันนี้เชฟขอแนะนำน้องพรน้ำมะขามเปียกที่เขาคัดสรรคุณภาพโดยใช้แต่เนื้อมะขามที่มีการแกะเปลือกแกะซางออกเรียบร้อยแล้วที่ทำให้รสชาติคงที่และยังได้มาตรฐานอีกด้วยนะครับ และน้ำจิ้มตัวแรกที่ผมจะทำนะครับก็คือน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือน้ำมะขามเปียกตราน้องพรนั่นเองโดยน้ำมะขามเปียกของน้องพรเขานะครับก็จะให้ความเปรี้ยวหวานที่กลมกล่อมของตัวเนื้อมะขามแท้ๆเลยครับไม่ต้องไปเสียเวลาบีบน้ำมะขามเองให้แสบมือเลยแถมยังได้รสชาติความเปรี้ยวหวานจากมะขามแท้ๆหอมกลมกล่อมและยังได้เนื้อมะขามอีกด้วย นอกจากแจ่วปลาร้าที่ทำไปนะครับก็สามารถทำน้ำจิ้มลูกชิ้นพริกนรกได้ง่ายๆเหมือนกันครับซึ่งการใช้น้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปแบบนี้นะครับจะทำให้เราทำอาหารเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยเพราะว่ารสชาติเขานะครับคงที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งทำไปชิมไปให้เสียเวลาเลยนะครับแล้วผมก็จะใส่เครื่องโขลกลงไปพอเขาเดือดนะครับผมก็จะใส่ตัวพริกแห้งลงไปนะครับเราก็จะได้น้ำจิ้มลูกชิ้นพริกนรกแบบนี้เลยครับ นอกจากทำน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับก็ยังสามารถทำได้หลากหลายเมนูซึ่งผู้ประกอบการไม่ต้องไปเสียเวลาคั้นเองเลยเพียงเราใช้น้องพรน้ำมะขามเปียกสามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ makro ทุกสาขาเลยนะครับ